มีเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือต้องรีบเอามาคุยกันวันนี้เลย ปกติเวลาเราพูดถึงสปปลาว ภาพในหัวก็จะเป็นอะไรที่แบบ สงบสงบ สวยงาม ช้าๆ ใช่ไหมครับ แต่อยู่ๆ สื่อใหญ่ระดับโลกเลยนะ ทั้ง Time Out Indie Travelers แล้วก็อีกหลายเจ้ามาก พร้อมใจกันชี้เป้ามาที่ลาว แล้วบอกว่านี่คือจุดหมายปลายทางที่คุ้มค่าที่สุดในโลกสำหรับปี 2026
ใช่ค่ะคำว่าที่สุดในโลกนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจมาก มันไม่ใช่แค่การจัดอันดับในบ้านเราหรือในอาเซียนนะคะ แต่นี่คือสเกลระดับโลกเลย และที่สำคัญกว่านั้นคือ บทวิเคราะห์พวกนี้เนี่ยไม่ได้มาจากแคมเปญโปรโมทของรัฐบาลลาวเลยค่ะ แต่มาจากการรวบรวมข้อมูลค่าใช้จ่ายจริงของนักเดินทางล้วนๆ ซึ่งมันน่าเชื่อถือมาก
ประเด็นเรื่องค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยแหละครับที่น่าสนใจมาก มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแล้ว พอเห็นแบบนี้คำถามมันเลยผุดขึ้นมาทันทีเลยว่า เกิดอะไรขึ้นทำไมประเทศที่ภาพลักษณ์ดูเรียบง่ายมาตลอด ถึงกลายเป็นดาวเด่นแซงหน้าประเทศอื่น ๆ ไปได้ในแง่ความคุ้มค่า
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้กันค่ะ เราจะมาดูกันตั้งแต่ตัวเลขที่มันน่าทึ่งมาก ๆ ไปจนถึงการสำรวจว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย งบประมาณที่ว่าต่ำขนาดนั้น มันให้ประสบการณ์การเดินทางแบบไหนกันแน่ และที่สำคัญคือ ปัจจัยอะไรที่มันมาบรรจบกันพอดี จนส่งให้ลาวมาถึงจุดนี้ได้
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขก่อนเลยครับ เพราะนี่คือหมัดฮุกจริง ๆ ที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามอง มันน่าตกใจขนาดไหนครับ ตัวเลขที่ว่า
ตัวเลขที่เป็นหัวใจของเรื่องเลยนะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อวันในลาว อยู่ที่ประมาณ 18 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองค่ะ
เดี๋ยวๆนะครับ 18 ดอลลาร์ นั่นมันประมาณ 600 กว่าบาทเองเหรอครับ คือเป็นไปได้เหรอครับในยุคนี้ แค่ค่ากาแฟกับแซนด์วิชเมื่อเช้าที่กรุงเทพนี้ก็เกือบครึ่งทางแล้วนะ
เป็นตัวเลขที่เหลือเชื่อแต่เป็นข้อมูลจริงที่เขารวบรวมมาค่ะ แล้วมันจะยิ่งน่าทึ่งขึ้นไปอีกเมื่อเราเอาไปวางเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเรา อย่างเวียดนามที่ก็ขึ้นชื่อว่าค่าครองชีพไม่สูงเหมือนกันนะคะ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อวันจะอยู่ที่ประมาณ 61 ดอลลาร์ ส่วนในไทยสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ อาจจะขยับไปถึง 100 ดอลลาร์หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
โห พอเห็นตัวเลขเทียบกันแบบนี้แล้วมันชัดเลย นี่ไม่ใช่แค่ถูกกว่า แต่มันเหมือนอยู่คนละโลกเลยนะครับ ไม่แปลกใจเลยที่ Time Out จะยกให้เป็นอันดับหนึ่งของโลก แซงหน้าแชมป์เก่าอย่างคาซัคสถานไปเลย
ถูกต้องเลยค่ะ โดยเฉพาะการเป็นที่หนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งถือเป็นสมรภูมิหลักของ backpacker ทั่วโลกเลยนะ การแข่งขันสูงมาก การที่เราโดดเด่นขึ้นมาได้ขนาดนี้มันบอกเราว่าต้องมีอะไรพิเศษเกิดขึ้นจริงๆ
รวมแคบๆหรือเปล่า
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของเรื่องเลยว่า ความคุ้มค่าที่ว่าเนี่ยมันมาพร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ดีในการเดินทางด้วยไหม ซึ่งจากข้อมูลและรีวิวของนักเดินทางจำนวนมากนะคะคำตอบคือ งบประมาณนี้สามารถทำให้นักท่องเที่ยวสายประหยัด มีชีวิตหนึ่งวันที่สบายและมีความสุขได้จริง ๆ ค่ะ
จริงเหรอครับ ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่า 600 บาทจะพอได้ยังไง แค่ค่าที่พักอย่างเดียวในเมืองมรดกโลกอย่างหลวงพระบางก็น่าจะหมดแล้ว
นี่แหละค่ะ คือจุดที่น่าทึ่ง ที่พักในหลวงพระบาง อย่างเกสต์เฮาส์ห้องพัดลมส่วนตัวที่สะอาดสะอาดปลอดภัยเนี่ย ราคาเริ่มต้นแค่คืนละ 200-300 บาทเองค่ะ
เดียวครับ ห้องส่วนตัวเลยเหรอ ไม่ใช่ห้องดอมที่นอนรวมกัน 10 กว่าคน
ห้องส่วนตัวเลยค่ะ อาจจะเป็นห้องน้ำรวมในบางที่ แต่ก็ดูแลดีและสะอาดมาก แค่ค่าที่พักก็ยังเหลือเงินอีกตั้ง 300-400 บาทสำหรับใช้จ่ายทั้งวันแล้วนะคะ
แค่เริ่มต้นก็เหนือความคาดหมายแล้วครับ แล้วที่เหลือล่ะครับ ค่ากินค่าเที่ยวจะพอได้ยังไง
สบายเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเดินไปหน้าปากซอย ก็จะเจอร้านข้าวเปียกเส้น หรือเฝอร้อนๆ ชามใหญ่ ๆ ที่มีทั้งหมูทั้งเลือดครบเครื่องในราคาแค่ 40-50 บาทเท่านั้นเอง อิ่มไปถึงเที่ยงเลยค่ะ
โอเค ผมเป็นแฟนข้าวเปียกเส้นเลยนะ อร่อยจริง อิ่มแล้วมีที่นอนแล้ว และจะทำอะไรต่อได้บ้างครับในงบที่เหลือ
พอสายๆหน่อยอากาศดีๆ ก็ไปเช่าจักรยานสักคันวันละประมาณ 30 บาท แล้วก็ปั่นเที่ยวชมวัดในเมืองมรดกโลก ปั่นล้อริมโขงไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก
แค่ฟังก็เห็นภาพตามแล้ว มันดูเป็นการพักผ่อนที่ดีมากเลยนะ ไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นลำบากเลย
พอตกบ่ายๆเริ่มร้อน อยากนั่งร้านกาแฟชิลๆบ้างล่ะครับ ก็ไปหาร้านเล็กๆ นั่งจิบกาแฟปากซองเย็นๆ หอมๆ สักแก้ว แก้วละ 40 บาท พอตกเย็นซึ่งเป็นไฮไลท์ของวันเลยนะคะ ก็ไปซื้อเบียร์ลาวเย็นเจี๊ยบขวดละ 40 บาท ไปหามุมดีๆ ริมโขงนั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน
นี่คือทั้งหมดที่ว่ามารวมค่าที่พักแล้ว ยังอยู่ในงบ 600 กว่าบาทได้สบายๆเลยเหรอครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย
สบายมากค่ะ และที่สำคัญคือมันเป็นภาพของวันพักผ่อนที่ดีมากๆ วันหนึ่งเลยนะ ไม่ได้รู้สึกเหมือนต้องประหยัดหรือรัดเข็มขัดเลยสักนิด ซึ่งนี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าคุ้มค่า คือมันเกิดจากโครงสร้างค่าครองชีพพื้นฐานที่ต่ำ ไม่ใช่การลดคุณภาพของการเดินทาง
พอเห็นภาพว่าเราสามารถเที่ยวแบบมีคุณภาพได้ในงบเท่านี้จริง ๆ มันยิ่งทำให้ผมสงสัยเลยครับว่าท่ามกลางยุคที่ทุกอย่างแพงขึ้นแบบนี้ ลาวทำได้ยังไง มันมีปัจจัยอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความมหัศจรรย์นี้ครับ
ถ้าจะวิเคราะห์กันจริง ๆ มันไม่ใช่ปัจจัยเดียวค่ะ แต่มันเป็นเหมือน perfect storm หรือพายุที่สมบูรณ์แบบที่ปัจจัยหลาย ๆ อย่างมันมาบรรจบกันในเวลาที่ใช่พอดี ซึ่งเราแบ่งได้เป็น 3 ปัจจัยหลัก
น่าสนใจครับ ปัจจัยแรกคืออะไรครับ
ๆ อย่างแรกเลยที่เป็นสมบัติดั้งเดิมของลาวคือ ทรัพยากรธรรมชาติคุณภาพสูง ในราคาที่เข้าถึงง่ายสุด ๆ กิจกรรมท่องเที่ยวส่วนใหญ่อิงกับธรรมชาติทำให้ต้นทุนในการจัดการต่ำแต่มูลค่าของประสบการณ์ที่นักเดินทางได้รับมันสูงมากค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย อย่างการเดินขึ้นเขาไปดูวิว 360 องศาที่ยอดผาหนามใสที่วังเวียง เราจ่ายแค่ค่าผ่านทางหลัก10 บาท แต่ถ้าประสบการณ์แบบเดียวกันนี้ไปอยู่ในยุโรปนะ อาจจะต้องจ่ายค่ากระเช้าไฟฟ้าเป็นพันๆบาทเลย
ถูกต้องค่ะ หรือการได้ไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของน้ำตกตาดกวางสีที่หลวงพระบาง ค่าเข้าชมก็แค่หลักร้อยต้นๆ นี่คือต้นทุนทางธรรมชาติที่เรามีอยู่แล้ว แต่ปัจจัยนี้อย่างเดียวมันยังไม่พอที่จะอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ทั้งหมด
ใช่ครับ เพราะยังติดใจเรื่องปัญหาคลาสสิกของลาวที่ได้ยินมาตลอด คือเรื่องการเดินทางระหว่างเมืองที่ใช้เวลานานและลำบากสุดๆ ผมเคยได้ยินเพื่อนที่ไปมาเมื่อ 10 ปีก่อนเล่าให้ฟังเลยครับ ว่าเป็นประสบการณ์ที่จำไปจนวันตายเลย
อีกเลยค่ะ ในหมู่นักเดินทางมีชื่อเรียกเล่น ๆ ให้กับเส้นทางรถบัส ระหว่างเมืองหลวงพระบางวังเวียงว่า Vomit Bus ด้วยซ้ำ
โอ้โห เรียกกันว่า vomit bus หรือรถบัสอ้วกแตกเลยเหรอครับ แสดงว่ามันต้องหนักหนาจริง
ค่ะ เพราะต้องใช้เวลาเดินทาง 8-10 ชั่วโมง บนถนนที่คดเคี้ยวไปตามไหล่เขา แต่ตอนนี้จุดอ่อนนั้นได้หายไปแล้ว และนี่คือปัจจัยที่ 2 ที่มองว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมหรือ game changer อย่างแท้จริง นั่นก็คือรถไฟความเร็วสูงลาวจีนค่ะ
ๆ มาถึงพระเอกตัวจริงแล้ว รถไฟที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เอง มันเปลี่ยนไปขนาดไหนครับ
มันคือการปฏิวัติการเดินทางในลาวอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ จากเดิมที่การเดินทางจากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบาง ต้องใช้เวลานั่งรถบัส 8-10 ชั่วโมง ตอนนี้เหลือแค่ไม่ถึง 2 ชั่วโมง บนรถไฟที่ทันสมัย สะอาด แอร์เย็นฉ่ำ และปลอดภัย
แต่ รถไฟความเร็วสูงนี่มันดาบสองคมหรือแบบครับ พอการเดินทางสะดวกขึ้นมากๆ สุดท้ายมันจะไม่ดึงดูดนักลงทุนรายใหญ่เข้ามา จนทำให้ค่าครองชีพทุกอย่างพุ่งสูงขึ้นตาม จนความคุ้มค่าแบบที่เราคุยกันอยู่นี้ หายไปในที่สุดเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีและเป็นความกังวลที่สมเหตุสมผลมากค่ะ แต่ถ้าเรามองในมุมของนักเดินทางยุคใหม่นะ ความคุ้มค่าของรถไฟเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การประหยัดเงินค่าตั๋วโดยตรง เพราะถ้าเทียบกับรถบัสท้องถิ่น ตั๋วรถไฟก็ยังแพงกว่า แต่สิ่งที่มันประหยัดได้มหาศาลและมีค่ามากกว่าเงินสำหรับคนที่มีวันลาจำกัดก็คือ เวลาและพลังงานค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วสำหรับคนทำงานออฟฟิศอย่างเราที่มีวันลาจำกัดแค่ 7-10 วัน เวลาคือต้นทุนที่แพงที่สุด การย่นระยะเวลาเดินทางจาก 10 ชั่วโมงเหลือ 2 ชั่วโมง มันหมายความว่าเราได้เวลาเที่ยวเพิ่มขึ้นมาอีกเกือบ 1 วันเต็มๆเลยนะ ไม่ต้องเสียเงินค่าที่พักฟรีๆไปกับการเดินทางหนึ่งคืน
ถูกต้องที่สุดค่ะ และที่สำคัญคือไม่ต้องเหนื่อยล้าจนเที่ยวไม่สนุกในวันถัดไปด้วย มี backpacker คนหนึ่งเล่าในรีวิวว่า ทริปก่อนที่ยังไม่มีรถไฟ เขาต้องตัดหลวงพระบางออกจากแผนเลย เพราะท้อกับการเดินทาง แต่ตอนนี้เขากลับมาอีกครั้งและเที่ยวได้ครบทุกที่ที่อยากไป มันเปลี่ยนคำว่าคุ้มค่าจากแค่เรื่องเงิน ไปเป็นเรื่องของเวลาและคุณภาพของประสบการณ์โดยรวม
พอฟังแบบนี้แล้วปัจจัยที่ 3 ก็คงจะตามมาสินะครับ
ปัจจัยที่ 3 คือการที่ปัจจัยที่ 2 เข้าไปปลดล็อกศักยภาพของปัจจัยที่ 1 ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ลาวมีกล่องสมบัติอยู่แล้ว นั่นก็คือทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามและมีต้นทุนต่ำ แต่ในอดีตกล่องสมบัตินี้มันถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจที่เดินทางลำบาก
เข้าใจแล้ว พอตอนนี้มีรถไฟความเร็วสูงเข้ามา มันเลยเหมือนเป็นกุญแจดอกใหม่ ที่ไปไขกล่องสมบัติทำให้ของดีราคาถูกเหล่านั้น ถูกปลดล็อกออกมาให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงได้ง่ายและเร็วขึ้น มันเหมือนกับว่าลาวไม่ได้พยายามสร้างตัวตนใหม่เพื่อแข่งกับใคร แต่แค่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ มาขัดเงาสิ่งที่ดีที่สุดที่ตัวเองมีอยู่แล้ว ให้คนเข้าถึงง่ายขึ้น ใช่
ใช่เลยค่ะ มันคือการเอาความทันสมัยเข้าไปเสริมจุดแข็งดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่การเอาไปแทนที่ พอได้เห็นภาพรวมของพายุที่สมบูรณ์แบบนี้ ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลาวถึงโดดเด่นขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้
โอเค ฟังแล้วก็เริ่มอยากจะเก็บกระเป๋าเลยนะเนี่ยสำหรับคนที่ฟังแล้วรู้สึกเหมือนกัน ถ้าเราจะวางแผนไปลาวในปี 2026 มีคำแนะนำหรือเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เช่น ควรไปช่วงไหนดีถึงจะคุ้มที่สุด
มีคำแนะนำที่น่าสนใจจากกลุ่มนักวิเคราะห์การท่องเที่ยวค่ะ เขาบอกว่าช่วงเวลาที่คุ้มค่าที่สุดในการไปลาวอาจจะไม่ใช่ช่วงพีคอย่างหน้าหนาวเสมอไป แต่เป็นช่วงที่เรียกว่า shoulder season
Shoulder season หรือช่วงคาบเกี่ยวระหว่างฤดู นอกจากคนน้อยลงแล้วมันมีอะไรเป็นไฮไลท์พิเศษอีกไหมครับ
นอกจากจำนวนนักท่องเที่ยวไม่หนาแน่นทำให้ได้สัมผัสบรรยากาศที่สงบเป็นส่วนตัวมากกว่าแล้ว ที่พักและบริการต่างๆ ก็อาจจะถูกลงไปอีก แต่ที่สำคัญที่สุดเราจะได้เห็นธรรมชาติในอีกแง่มุมหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ ช่วงที่แนะนำคือปลายหน้าร้อนก่อนจะเข้าหน้าฝนเต็มตัว หรือช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมที่ฝุ่นเริ่มซาแล้ว
แล้วเราจะได้เห็นอะไรที่แตกต่างไปครับ
แทนที่จะเห็นทุ่งนาสีน้ำตาลแห้งในช่วงหน้าหนาวที่เราคุ้นเคยกันนะคะ เราจะได้เห็นทุ่งนาเขียวขจีสุดลูกหูลูกตาหลังฤดูฝน มันสวยงามและมีชีวิตชีวาไปอีกแบบหนึ่งเลย เป็นภาพที่หลายคนอาจไม่เคยเห็น
โห จริงด้วย ปกติเราจะถูกโปรแกรมให้ไปเที่ยวช่วงหน้าหนาวตลอด แต่การไปช่วง shoulder season ที่ได้เห็นธรรมชาติเขียวๆ แถมคนน้อยของถูกลงอีกนี่เป็นเคล็ดลับที่ดีมากเลยครับ
แล้วถ้ามองในภาพที่ใหญ่กว่าปี 2026 ล่ะคะ โมเมนตัมนี้ของเราจะยั่งยืนแค่ไหน หรือเป็นแค่กระแสที่มาแล้วก็ไป
มีโครงการใหญ่อีกโครงการหนึ่งที่น่าจับตามองมากครับ แล้วมันจะตอบคำถามนี้ได้ดีเลย นั่นคือรถไฟลาวเวียดนามที่มีแผนจะเริ่มก่อสร้างในปี 2026 นี้เช่นกันตัวมีมาอีกสายหนึ่งเลยเหรอครับ นี่มันไม่ใช่แค่การพัฒนาเพื่อการท่องเที่ยวภายในประเทศแล้วสิครับ แต่มันคือการวางตำแหน่งตัวเองใหม่ในระดับภูมิภาคเลยหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ นี่คือการเปลี่ยนภาพใหญ่เลย ถ้าลองนึกภาพตามแผนที่นะ การมีรถไฟเชื่อมกับจีนทางตอนเหนือ และกำลังจะมีรถไฟเชื่อมกับเวียดนามออกสู่ทะเลทางตะวันออก จะทำให้ลาวกลายเป็นศูนย์กลางการเดินทางราคาประหยัด หรือ Budget Travel Hub ของภูมิภาคอินโดจีนอย่างสมบูรณ์แบบ
คำว่า Budget Travel Hub นี่ หมายความว่าลาวจะกลายเป็นเหมือนสถานีกลางที่นักท่องเที่ยวสามารถใช้เป็นฐานในการเดินทางต่อไปยังประเทศอื่น ๆ ได้ง่าย ๆ อย่างนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพการเดินทางที่ไร้รอยต่อนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถไฟจากไทยข้ามมาเวียงจันทน์แล้วนั่งรถไฟความเร็วสูงเที่ยวทั่วลาวได้อย่างสบายๆ จากนั้นก็มีทางเลือกจะนั่งรถไฟต่อไปยังเมืองดานังหรือฮานอยของเวียดนาม หรือจะเลือกขึ้นเหนือต่อไปยังคุนหมิงของจีนก็ได้ มันจะดึงดูดนักเดินทางกลุ่มใหม่ๆ เข้ามาได้อีกเยอะเลย โดยเฉพาะกลุ่มที่เที่ยวระยะยาวค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้วสรุปได้เลยว่าการที่ลาวได้รับการยอมรับในระดับโลกครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่เพราะของถูก แต่มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของตัวเลขค่าใช้จ่ายจริงที่พิสูจน์ได้ โครงสร้างพื้นฐานใหม่ที่เข้ามาปลดล็อกศักยภาพเดิม ทั้งหมดนี้มันตอบโจทย์นักเดินทางยุคใหม่ที่มองหาทั้งความคุ้มค่าด้านเงิน เวลาและประสบการณ์ที่แตกต่างจริง ๆ
ใช่ค่ะ มันทำให้เราต้องหันกลับมามองลาวในมุมใหม่จริง ๆ แต่ก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้ มันก็มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในใจเหมือนกัน ในขณะที่ลาวกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วแบบนี้ ความท้าทายที่สำคัญที่สุดในอนาคต อาจจะไม่ใช่การดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกต่อไปแล้ว
หมายความว่าอย่างไรครับ
ประเด็นที่น่าขบคิดทิ้งท้ายก็คือ ในขณะที่รถไฟความเร็วสูงกำลังเชื่อมโยงเมืองต่างๆ เข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย มันอาจกำลังตัดขาดประสบการณ์ระหว่างทางที่เคยเป็นเสน่ห์ของการเดินทางแบบเดิมๆไปด้วยหรือไม่ นักเดินทางรุ่นต่อไปอาจจะไม่มีวันได้รู้จักความเหนื่อยยาก แต่เปี่ยมด้วยเรื่องราวของ Vomit Bus ที่เพื่อนของคุณเคยเล่าให้ฟังอีกเลย คำถามคือ เรากำลังได้ความสะดวกสบาย แต่ต้องแลกกับจิตวิญญาณของการผจญภัยที่ค่อยๆ จางหายไปหรือเปล่า นี่คือบททดสอบที่สำคัญที่สุดสำหรับอนาคตของลาวค่ะ